สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง OVER NooB วันนี้อยู่กันในเกม Summoner War Sky Arena นะครับทุกคนอาจจะไม่คุ้นกับ ID Level 21 กับ Demon มืดนะ อันนี้เป็น ID ใหม่ของผมนะครับซึ่ง ID เก่าถามว่า ID เก่ายังอยู่ไหมยังอยู่นะอันนั้นเป็น ID หลักนะครับไอ้ Demon แสงกับ DK แสง อันนั้นคือ ID หลักนะครับส่วนอันนี้จะเป็น ID รองที่ผมจะเอามาปั้นนะนี่ต้องขอโทษก่อนนะผมไม่ได้เอามาเป็น ID 1 วันนะครับอันนี้ผมเพิ่งซื้อมานะแต่ว่ามันเป็น ID 7 วันแล้วนะครับแล้วก็ ID นี้นะครับผมจะปั้นไปให้สุดความสามารถผมเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้ผมจะมาสุ่มสกอร์นะถ้าเกิดต่อให้ไม่ได้ต่อให้ได้ตัวแบบไม่ดีก็เหอะครับผมจะ ปั้นให้สุดความสามารถของผมเลยนะสำหรับ ID นี้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าผมจะปั้นไปได้ถึงไหนนะครับมันอาจจะไปถึงดาวแดงเลยหรือเปล่า <laughs> อันนี้ขอคนละไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการปั้น ID นี้นะ ผมจะทำให้สุดความสามารถเลยนะครับ ซึ่งใน ID นะครับก็มีแค่ Demon มืดตัวเดียวนะที่เป็น5ดาวส่วนวันนี้เราก็จะมาหาตัวเสริมทัพกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมพลาดอย่างหนึ่งนะผมพลาดตรงที่ว่ากิจกรรมทุกคนผมลืมไปว่ากิจกรรมไอ้สนับสนุนมือใหม่นะไอ้ที่แจก5ดาวอัพเต็มนะครับไอ้พวกตัวฟิลทั้งหลายแล้วก็พวกแวมไฟคาวเกิลไอ้ พวกนั้นนะพวกที่ช่วยมือใหม่นะผม พลาดไงผมลืมว่ามันหมดแล้ว ไม่งั้นผมก็ควรจะทำคลิปก่อนหน้านี้ไปหลายวันแล้วนะครับอันนี้ผมต้องขอโทษก่อนนะผมลืมดูนะครับว่ามันหมดวันไหน อันนี้คือผมพลาดจริงๆครับซึ่งอันนี้มันเป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมาปั้นให้มันสุดไปเลยนะอันนี้ ไม่ได้ตัวสนับสนุนเหมือนคนอื่นเขาผมก็จะทำให้เต็มที่นะทุกคน ส่วนวันนี้เราจะหาตัวเสริมทัพกันครับวันนี้มีสกอร์นะ legend 2ใบนะครับแล้วก็มีแสงมืด4ใบ อันนี้ขอแค่สักผ่าหนึ่งนะก็ยังดี <laughs> แต่มันมีน้อยนะอันนี้หวังยากแล้วก็มีสกอร์ส้มนะครับ210ใบ ขอตัวแวมไฟเลยได้ไหมแบบไม่ต้องไปฟิลอยู่เสียเวลาฟิลอะ <laughs> ผมขอแวมไฟมาเลยได้ไหม4ดาว ขอ4ดาวที่มันได้ใช้นะทุกคน ซึ่งบ้านเด็ก4ดาวที่ได้ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะหรือไม่ก็ขอให้เป็นตัวที่เอาไปฟิลพวกโอดินโทเทมแล้วก็พาลาดินแสงได้นะครับ อันนี้คือขอแค่พวกนี้ก็ได้นะถ้าเกิด5ดาวจะไม่ออกนะครับแต่ถ้าเกิด5ดาวออกก็ดีนะขอเป็นตัว RTA ได้นะเพราะผมชอบตี RTA นะครับอยากตีไวๆ <laughs> มุ่งนะผมมุ่งสายมุ่งไป RTA เลยอันนี้ผมจะเปิดทีละ10ใบนะครับมีสกอร์ส้ม210ใบผมจะเปิดทีละ10ใบนะครับ10ใบแรกเปิดไปเลยครับ โอเคผ่าค่อนข้างที่จะไวแต่ว่าผ่าโคตรผิวเลยทุกคนจนแฟนทอมน้ำมาก่อนนะตัวแรกโอ้ผ่าต่อเนื่อง เป็นคูลมนะครับอันนี้มา2ธาตุแล้วแต่มันก็ไม่กระตุกนะเฮ้ยนี่เหมือนกระตุกธาตุไฟ มาครบ3ธาตุเลยนะอันนี้คือมาครบ3ธาตุเลยนะต่อเนื่องครับทุกคนอีก10ใบไปอันนี้คือ4ดาวยังไม่เห็นตัวที่มันใช้งานได้เลยหรือเปล่าเมื่อกี้ โอเคผ่า ค่อนข้างเยอะนะผ่าไม่น่าเกลียดนะนี่ เลทมันค่อนข้างที่จะผ่าดี โอเค แล้วก็ขออินุกามิได้ไหมขออินุกามิ3ดาวแบบเยอะๆเลยก็ได้ผมจะทำอินุ เอาเวกทั้ง2ตัวเลยนะโอเคผ่า รูส้วมน้ำอันนี้ได้ใช้ทุกคนอันนี้ได้ใช้ในมังกรนะครับ ขอไพ่น้ำอีกสักตัวหนึ่งจบ ต่อเนื่องนี่ผมเปิดต่อเนื่องเลยนะไม่มีเว้นวรรค เปิดไปมันกำลังผ่าโอเคพอบอกกำลังผ่าคือเงียบเลยนะ <laughs> อีก10ใบครับ คือได้ตัวใช้งานมาตัวเดียวนี่ผ่าค่อนข้างไวเป็นฮอรัดน้ำอันนี้ไม่ได้ใช้นะ เอาไปฟิลได้นี่เอาไปฟิลตัวไหนแล้วผมจำไม่ได้ละ คือไม่ได้ฟิลมอนนานมากๆแล้วทุกคนคือผมลืมไปแล้ว ต่อเนื่องครับอีก10ใบครับตอนนี้กำลังผ่าดีอันนี้คือกด10ครั้งผ่าตลอดเลยนะคือไม่ผ่าแค่ครั้งเดียวเองนะครับ อันนี้จะเป็นครั้งที่2หรือเปล่าที่ไม่ผ่าโอเคทุกคนโอเคเลย จะมีความหวังไหมที่ผมได้5ดาวแบบในอีกไม่กี่ครั้งเนี้ย <laughs> แบบไม่ต้องแบบ ให้มันได้ลุ้นได้แค่ครั้งหนึ่งแล้วมันผากมาเลยแบบ5ดาวโอ้โหเงียบเกียบเลยทุกคน โอเคครับงั้นผมเปิดไปอีก10ไปแล้วกัน ได้ตัวไปปั้นถ้าเท่าที่เห็นตัว4ดาวน่าจะตัวเดียวก็คือโอ้ แค่ไฟนี่เอาไปลงนี่ได้ไหม3หัว คือดูดซ่วมตั้งแต่เปิดมาดูดซ่วมน้ำนี่น่าจะดีสุดนะครับอีก10ใบไป โอเคผ่าผ่าเยอะนะทุกคนผ่าไม่ได้น้อยนะแต่มันไม่มี5ดาวโผล่มาให้เห็นเลยโอ้ยผ่าต่อเนื่อง ต่อเนื่องจัดๆแต่มันคือ4ดาวที่ไม่ได้ใช้งานเลยเน้นย้ำว่าไม่ได้ใช้งานเลยไอ้พวกนี้ อีก10ใบครับอันนี้ผมบ้านเด็กนะขอตัวใช้งานหน่อยได้ไหม4ดาวก็เหอะ โอเคพา อันนี้ขอถ้าเกิดเป็น5ดาวมาเอาไป up skill ได้อยู่นะครับสำหรับเจ้าสาวเจ้าสังเวียน ผ่าต่อเนื่องบูมน้ำได้ใช้นะครับบูมน้ำได้ใช้ ขอจักไฟสักตัวจักไฟจากน้ำก็ได้ คือได้ใช้แน่นะเอาไปคู่กันโอ้ผ่าต่อเนื่องผ่าเยอะนะทุกคน เป็นพัดไฟนะครับอันนี้ผมว่าไม่น่าได้ใช้หรือเปล่า โอเคพัดไฟไม่น่าได้ใช้เดี๋ยวผมขอเก็บมอนก่อนนะครับมอนค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปละ สำหรับส้มอีก100ใบสุดท้ายนะครับเปิดไปต่อเนื่อง กำลังผ่าดีๆนะทุกคน อย่าบอกมันไปเก็บไม่ผ่าโอเคผ่าคือมันไม่ผ่ากระตุกให้เราลุ้นเลยหรือไง โอ้ยผ่าเยอะนะทุกคน ขอ5ดาวมั้งได้ไหมล่ะ ผ่าขนาดนี้ อีก10ใบไปครับ ผ่าโคตรเยอะผ่าไม่น่าเกลียด แต่น่าเกลียดตรงไม่ตัวดีๆมาเลยเนี่ยอันนี้ไม่ผ่าเลยนะทุกคนอีก10ใบไป วันนี้กระตุกแบตนะเมื่อกี้แบตมันจะหมด <laughs> แบตเหลือ 10% แม่งกระตุกเลย โอเคนินไฟอันนี้เอาไปใช้ในหอได้นะครับชั้นที่มันมีวา2อัน ขอโทษเสียงไก่ที่เข้ามาในไมค์ด้วยนะทุกคน โหนี่ผ่า3ผ่าเลยนะอู้4ผ่า สลัดน้ำได้ใช้ โหทุกคนดูครับอันนี้4ผ่าเลยนะ4ผ่าเลยนะครับทุกคนครับเปิดอีก10ใบไปครับ ต่อเนื่อง เนื่องจากว่ามันผ่าแม่งโคตรเยอะเราต้องต่อเนื่องไปอีก โลโบลมอันนี้ RTA ได้อยู่นะ แต่นั่นแหละ5ดาวมั้งได้ไหม <laughs> เรียง60ใบแล้วเนี่ย200กว่าใบจะไม่ได้5ดาวเลยดิ โอ้โหเรียบร้อยทุกคน คือกะไม่ให้แบบได้ตัวดีๆกับเขามั่งเลยหรือไง5ดาวสักตัวไหมล่ะ50ใบสุดท้ายทุกคน ขอ5ดาวสักตัว โอเคผ่าเอ้ยอันนี้กระตุก5ดาวชัวร์ๆอยู่แล้วพุดดิ้งลมดีอันนี้ดี อันนี้ดีมากครับทุกคนพุดดิ้งลม ใน RTA ดีมาก ผ่าแบบต่อเนื่องจัดอันนี้ถ้าเกิดสาว <laughs> คิดว่าสาวเจ้าสังเวียนไปตกใจหมดเลยท่าเหมือนกันด้วย โอเคทุกคน ถือว่าโอเคได้ตัวดีมาตัวหนึ่ง พุดดิ้งลมเป็นตัวที่ support ที่ดีมากนะเขามี lead ต้านทาน 55% เลยนะครับทุกคนอันนี้ค่อนข้างที่จะดีมาก210ใบได้5ดาวมา1ตัวผมก็โอเคละตอนนี้ได้ตัวดีไม่ได้ตัวที่ว่าน่าเกลียดผมก็โอเคแล้ว <laughs> อีก10ใบครับ ที่ผมคาดหวังที่มันได้ตัวดีๆเพราะผมจะเล่น ID นี้ยาวๆครับทุกคน โอ้เป็นแวมลมเป็นแวมไฟไม่ได้แต่นี้ฟิลอีฟินได้นะครับ เหลืออีก30ใบสุดท้ายทุกคนต่อเนื่อง ผ่าโคตรโคตรเยอะจริงๆอันนี้ยอมรับเลยผ่าอีกแล้วผ่าเยอะมากๆนั่นนี่ตอนนี้ปล่อย rate จัดๆเลยนะทุกคนผมว่า อุ้ยผ่าอีกแล้ว ใส่บอกรัวๆเลย <laughs> ใส่บอกลมใส่บอกไฟอีก10ใบไปครับ อุ้ยผ่าแรกเลย เป็นเมียลมนะ อุ้ยผ่าต่อเนื่องโอ้โหต่อเนื่องจัด ผ่าดีแบบ มากๆโอ้โห ใส่บอกมาอีกแล้ว ผ่าอีกแล้ว นี่มันจะผ่าเยอะเกินไปไหมเนี่ย โหทุกคนสีผ่าเลยนะ อีก10ใบไปครับ ผมผ่าเยอะจริง เมื่อกี้4ใบสีผ่าแทบไม่ได้ใช้สักตัวเลยใช่ไหมเมื่อกี้โหผ่าอีกแล้ว เป็นบอลน้ำนะนี่ ตัวเล่นเกตนั่นนี่ โหทุกคนมันเด้งไปอีก300เพชรอันนี้ไว้ EP ต่อไปแล้วกัน <laughs> เพชรไม่มีนะไปแล้วทุกคนกับช่วง scroll ส้มนะอันนี้เราจะมา scroll legend 2ใบต่อเลยนะครับ5ดาวสักตัว ขอละโอ้อันนี้ไม่กระตกไม่หมุน เป็นซิลฟิต โอ้ยเมียไฟได้ใช้นะอันนี้เอาไปใช้ใน3หัวได้นะครับอันนี้ดีนะเอาไปใช้3หัวได้โอเค แล้วก็มาต่อด้วย scroll แห่งความหวัง scroll แสงมืดนะครับสักผ่าหนึ่งจะเป็นบุญคุณเป็นอย่างสูง ผ่าหนึ่งขอร้อง ไม่ผ่า โอเคครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เดี๋ยวตัวสีดาวเลือกผมว่าผมน่าจะเลือกจักไฟไม่ก็จักน้ำนะ2ตัวนี้จะได้เอามา combo กันได้นะครับ ถือว่าได้5ดาวมาตัวหนึ่งเป็นตัวที่ดีมากๆนะผมโอเคแล้ว ไว้รอบหน้ามาจัดใหม่อีกนะครับเราวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ